เอ้ยลอ ลอเอ้ยลอขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นสระอ ลอเอ้ยลอ ลอเอ้ยลอขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นสระอ มาฟังกระเถิดนาเจ้า มาฟังกระเถิดนาเจ้าพวกเราจะเล่าเรื่องลิลิตพะลอ ลาเอ้ยลา ลาเอ้ยลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นสระอา
มาเถอะนะแม่มา
โยนโยน
มาเถอะ
นะแม่มา
โยนโยน
ที่มีวันนี้ได้
ชะละวา
ที่มีวันนี้ได้
ต้องขอขอบคุณ
ด็อกเตอร์อจิรา
รุ่นเอ้ยรุ่น
ชะละวา
รุ่นเอ้ยรุ่นขึ้นต้นอะไรก็ได้
แต่คำลงท้ายต้องเป็นสระอุ่น
สืบสานตำนานไทยนา
อาละวะสืบสานตำนานไทยนา
พวกเรานี่นะ
ต้องขอขอบคุณ
จ้า
ไล่เอ้ยไล่
ชะละวา
ไล่เอ้ยไล่ ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นสระไอ ศึกษากระจนผังผุด
ชะละวา
ศึกษากระจนผังผุดก็เพราะมนุษย์เอกไทย
ลมเอ้ยลม
ตอนเราว่าลมเอ้ยลม
ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นสระ
อม
มาก่อนเถอะนะเพื่อนเพื่อน
อาละวะ
มาก่อนเถอะนะ
เพื่อนเพื่อน
ก็อย่าเพิ่งเลื่อนต้องรอ
ชม
อาชา
รัวเอ้ยรัว
อาชา
รัวเอ้ยรัวขึ้นต้นอะไรก็ได้
แต่คำลงท้ายต้อง
เป็นสระอัว
เพื่อนจ๋าอย่าพึ่งไปไหน
อาละวะ
เพื่อนจ๋าอย่าพึ่งไปไหนพวกเราทั้งหลาย
ขอแนะนำตัว
เตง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 
หัวหน้ากลุ่ม โอ๊ต นายทิวัฒน์ นาคเสง เอ นายอรรถพลเพชรนา แทนกาย นายเจษฎาพรฉุยฉาย แชมป์ นายอดิศักดิ์เพชรมุก เม นางสาวคัทริยาดวงตัน ต่าย นางสาวบุษกรแก้วอ่ำ ฟางฟี่ นางสาวกัญญณัฐเถื่อนเครือวัน บีม นางสาวพรกมลสำเภาทอง นนนี่ นางสาวเครือฟ้าสมบูรณ์ เบนซ์ นางสาวชนทิชาหวังท่ามกลาง ไมาย นางสาวการธิดาเกิดป้อม กาฟิล นางสาวกนกวรรณมากเตี้ยม เนย นางสาวทิพย์กัลยาสุขสัง แพร นางสาวพิมนิภาจากน่าน ปลื้ม นายวิชยากร นาแพร่
เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด พี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วลา สองเครือพี่หลับไหล ลืมตื่น หรือพี่ สองพี่คิดเองอา อย่าได้ถามเพื่อน
มันเป็นเรื่องแต่เก่าแต่ก่อนนู้น ยังมีเมืองใหญ่อยู่สองเมือง ชื่อเมืองแมนสวงกับเมืองสอง ทั้งสองเมืองเนี่ยมันเป็นอริกัน รบราฆ่าฟันกันประจำ คณีพญาพิมพิสาครใช่ไหมเล่า พระองค์ก็ไปรบเพื่อป้องกันเมือง เพราะไอ้ฝ่ายแมนสวงเนี่ยจะเอาเมืองสองไปเป็นหัวเมือง ทีนี้ใครมันจะไปยอม เป็นแกแกยอมมั้เออ นั่นแหละ เขาก็สู้จนสุดความสามารถของเขาแล้ว เออ จนพระบาทขาดคอช้างหัวนี้กิ้งลุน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 เดชะบุญ เจ้าราชบุตรพญาชัยพิษณุกรเนี่ยรักษาเมืองไว้ได้ ไม่งั้นก็ต้องไปเป็นหัวเมืองประเทศสลาดเขาอีก
พอเรื่องมันเงียบไปใช่ไหมล่ะ พระยาไทแม้นสวงเขาก็มีลูกอยู่คนหนึ่ง งามนักงามหนา แหม แต่จะว่าไปท้าวชัยพิษณุกรก็มีลูกสาวอยู่เหมือนกัน มีอยู่ตั้งสองคน คนพี่ชื่อพระเพื่อน คนน้องชื่อพระแพง สวยมากๆ
อ๋อ สวยนักสวยหนาแท้นอ
งามอะไรขนาดนั้น
ก็เพราะความงามนี่นะสิจึงได้เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นนะโอ้
อ่ะงั้นแกเล่ามาเลย
เออเออกิตติศัพท์ความงามของพระลอเนี่ยดังกระฉ่อน ชาวต่างบ้านพานต่างเมืองก็ต่างขับร้องซอกันเป็นทั้งนั้นจนพ่อเพื่อนพระแพงน่ะไปได้ยินเข้าใจก็กระซับกระส่ายกินไม่ได้นอนไม่หลับอยากพบรูปหล่อพระลอเจ้า
เอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้น
นั่นแหละก็พอฝ่ายพี่เลี้ยงใช่ไหมล่ะชื่อนางลื่นนางโลยก็ไปไต่ถามได้ความมาว่า
สองสมเด็จพระนางน้องเป็นอะไรกันหรือ รือมิสเบยอย่ามัวเฉยจงบอกพี่ รือเจ็บช้ำทั้งอินทรีย์ข้าเจ้าไหว้พลีรือน้องจะเป็นไข้ใจ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด พี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วลา สองคือ พี่หลับไหล ลืมตื่น หรือพี่ สองพี่คิดเองอา อย่าได้ ถามเพื่อน
นั่นแหละนั่นแหละนางลื่นนางโลยได้ฟังเข้าก็แปลออกจึงจัดคนขับซอพอให้ นายตัวเองสมหวัง
แล้วพระลอเป็นยังไง
พะลอนะหรือพอได้ฟังเสียงซอของคนขับซอที่จัดไปก็หลงไหลได้ปลื้ม ฝันเห็นพระเพื่อนพระแพงอยากจะเห็นหน้าแล้ว ฝ่ายพระลอก็มีใจ ฝ่ายนางลื่นนางโลยได้ฟังข่าวกับคนขับซอ ก็ไปแสวงหายายมดหมอผีมาทำเสน่ห์แต่ยายมดนะสิบอกว่าทำไม่ได้
เอ้า แล้วใครเป็นคนทำ
โอ้ก็โถปู่เจ้าสมิงพรายท่านนะสิ
เอ้า แล้วทำได้ยังไงอะ
ครั้งแรกนะสิทำลูกลมเสน่ห์ไปใส่ให้พระลอให้พระลอฝันเห็นทั้งสองนาง
และเป็นยังไงต่อ ทำได้
ได้ทำนะสิทางนู่นหมอเขาดีแก้ได้แต่ครั้งที่สองนะนักอยู่ปู่เจ้าสมิงพรายท่านเอาธงสามชายนะมาลายให้ของพัดไปโดนพระลอแล้ว
อ๋อ ก็เลยทำได้
โอ้ก็ยังไม่ได้อยู่ดีครั้งที่สามท่านเลยใช้ฝูงผีเลย ไปรบกับผีเมืองแมนสวงพอรบชนะก็ได้ดำเนินการต่อไป
สมัยก่อนเขานับถือผีกันเหรอ
ก็ใช่นะสิคนสมัยก่อนเขานับถือผีเป็นที่พึ่งทางจิตวิญญาณเออนั่นแหละ
อ่ะ แล้วเป็นยังไงล่ะทีนี้
ก็โดนมนต์เขาอย่างจังเลย จึงเสด็จลีลาลาดไปเมืองสรองพอไปเมืองก่อนไปเนี่ยก็ลาแม่ลาเมียก่อนจนเสด็จไปถึงริมกาลง
อ้าว พระโลมีเมียแล้วเหรอ
เอ้ยก็มีแล้วนะสิชื่อนางลักษณวดี
แล้วทำไมหมากต้องบิน
อ่ะก็คนสมัยก่อนเนี่ยใช้หมากเป็นตัวแทนต่างๆเช่นขันหมากเมื่อแขกมาเยี่ยมบ้านก็ต้องเอาหมากไปสู่เอาผู้ไปรับแม่นประเพณีของล้านนาเนี่ยยังมีเครื่องสักการะที่เป็นพุ่มหมากเลย เออนั่นแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูนะถ้าว่างๆเนี่ยว่าขันหมากประเพณีล้านนามันเป็นยังไง เออนะ พอถึงกาหลงแล้วพะลอท่านก็เสียงทายน้ำ มาดูกัน เมื่อเสียงแม่น้ำกาหลงแล้วน้ำแดงเป็นสีเลือด แต่ด้วยความรักพระลอก็เลยหาทางที่จะไปเมืองสรองให้ได้ ปู่เจ้าสมิงพรายเลยเสกไก่มานำทางพระลอเป็น GPS
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้องเป็นไก่ก่อน
เอ้าแกไม่รู้ซะแล้ว คนไทยหรือกลุ่มชาติพันธุ์ไทยไทยกระไดเนี่ย เขาใช้กระดูกไก่มาเสี่ยงทาย อย่างเช่นทางเหนือเนี่ยก็จะใช้กระดูกขาไก่ ทางอีสานเนี่ยจะใช้กระดูกคางไก่
อ๋อ แล้วไก่ปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยนำทางไปทางไหนหรอ
อ๋อพระลอพร้อมด้วยนายแก้วนายขวัญเนี่ยก็โผล่ที่สวนแก้วเมืองซองพระลอจึงแปลงเป็นพราหมณ์ชื่อสีเกตนายแก้วนายขวัญน่ะก็แปลงเป็นนายรัดนายรามฝ่ายนางลื่นนางโลยน่ะร้อนใจเห็นพระลอยังไม่มาสักทีก็เลยออกไปตามสวนเจอกันนายรัดนายรามก็เกิดใจพิศวาสปิ้งปังปิ้งปังขึ้นมาเออนั่นแหละด้วยความที่มันเป็นสาวแรกรุ่นนะเนาะยังไม่เคยเจอชายใด
สองทาง ก็เล่า ลงเธอทำ ที่เลี้ยงชาย จะคน ใคร บายเบีย เลียงหลอกล้อน เรือจากเมือง บุรีรัมย์ มายังนคร มโน นอ มโน เอย โน เที่ยว คา ยมากับ พรามโอ้ว่าปากเอ้ยปาก เออ เออ เออโอ้ว่าปากเอ้ยปาก ปากเอ้ยคอยอยากจะอีก ทำกลับ กลอกหลอกแปลงพลิก หัวใจ ริกริก เครื่องเอ่ย ช่างใส สี คำ คดี อำพราง สองนายเอ๋ย เขารู้ ถึงใจ พี่เพียงเอง ถึงพี่จะเลี่ยงสุดที่จะเชียร์แล้วเอ่ย เออ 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 สองพี่เลี้ยงรำเสียง เสน่หา เออ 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 ว้าวสาวสมรเออ จะตัด รอนเออ ร่างไหล เออ เห็นใจ พี่ สองรัก สอง คิดสมัย
ที่นี่หลังจากทั้งสองได้สมภาษณ์กันในสระบัวแล้วจึงค่อยถามชื่อกัน เมื่อทราบแน่ชัดว่าพระลอและคนสนิทแน่ ก็ไปบอกสองพระนางที่กำลังอยู่กับพระเจ้าย่าว่าพระลอเนี่ยเสด็จมาถึงเมืองสลองแล้ว นั่นแหละ เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้
อิริยาบถสี่ ไซ สงวนองค์อ่อนเอ่ย นอนนั่งยืนเดินจง อย่าเว้น สองสีสมบูรณ์บงกฎมาอาจกูเอ่ย นอนนั่งยืนเดินเล่น แต่งให้เสมอกัน
หลังจากเนี่ยฟังคำของนางลื่นนางโลยพรรณนาถึงความรูปหล่อของพระลอและสองนางลื่นนางโลยเนี่ยเชิญพระลอมาถึงตำหนักพับพาแล้วใช่ไหมเล่า สองพระนางเนี่ยเมื่อ ได้ฟังแล้วก็เลยไปทูลขอเสด็จย่าเนี่ยประพาสสวนแก้ว พอทราบจากนางลื่นนางโลยเนี่ยว่าพระลอมารอที่ในตำหนักในสวนแล้ว
อืมถ้าพระเจ้าย่ารู้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องเนาะ
พระเจ้าย่าก็ทรงให้ไปเนาะเพราะเห็นว่าหลานเนี่ยไม่ได้เที่ยวเล่นมานานแล้ว ทั้งสองนางเนี่ยจึงได้ประพาสสวน และได้เจอกับพระลอหน่อเนื้อกษัตริย์เนี่ยสมใจอยากของทั้งสองนางเลยแล้วจะเป็นยังไงนะชายกับหญิงเจอกันนะตาย
อือหือไม่อยากจะคิดเลยเนาะว่าไหม
เออเนาะไม่อยากจะคิดเลย ตายตาย แน่หลังจากอยู่อย่างนั้นนะมาแรมเดือนพระเจ้าชัยพิษณุกรจับได้ว่า นั่นแหละแต่ก็ตัดว่าจะทรงให้ตกแต่งตามประเพณีเพราะว่าพระลอหล่อเหล่า สมก็เป็นหน่อเนื้อเชื่อกษัตริย์ตาเนาะ ใครเขาก็ไม่ว่าหรอกถ้าหล่ออย่างนั้นแล้วก็มา มีอะไรกับลูกสาวตัวเองอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นบุญของเขาสมัยนั้นนะเนาะได้สานสัมพันธ์ของเมืองทั้งสองเมืองด้วย พระเจ้าชัยพิษณุกรเลยไม่ได้ว่าอะไรแต่เจ้าย่าซิโอ้โห เรื่องราวพอไปถึงหูเจ้าย่าเนี่ยด้วยความที่อยากจะแก้แค้นแทนสามีของตนเนี่ย ก็ได้หลอกล่อให้ทหารเนี่ยเข้าไปประหัตประหารพระลอในแก้วในขวัญนางลื่นนางโลยเนี่ยสู้จนสุดชีวิตเลยเพื่อช่วยนายของตนนะทั้งสองนางก็สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพระลอเช่นกันลูกเกากันยิงเป็นห่าฝนเข้ากับพระลอเลย ตายยืนเอียงไหล่ไหล่เอียงกัน นั่งพึงพิษเกินนั่งพินิจเนี่ยน่าเศร้าจังเลยทำไมเราจะต้องเอาความแค้นละเนาะมาเป็นจุดจบจุดต้นเหตุของทุกอย่างตายไม่น่าเลยเนาะตายเนาะ
อืม จริง
ใดใด ในโลกล้วนอนิจจัง คงแต่บาปบุญยัง เที่ยงแท้ คือเงาติดตัวตรัง ตรึงแน่น อยู่หน้า ตามแต่บาปบุญแล ก่อเกื้อ รักษา
สร้อยแสงแดง พระพรายคนเขียวลาย ระยับปีกสลับ เบญจรงค์เลื่อมลายยงหงสบาทขอบตาชาด พระพริงสิงคลิงงอนพรายพันขานคันสิงเอาใจ ดีงอนใส สีลำยอง